ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการล้างอำลาคลองหาดนะครับ ล้างรถครับ ลาแล้วลาแล้วคลองหาดครับ ก็สองเดือนเต็มๆนะครับที่อยู่เนี่ย เต็มๆเลย ก็ เมื่อเช้าก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่รีวิวให้ดูนะครับบางที มันก็มีต่อแต่ผมไม่ไปมันมันเสียความรู้สึกครับ บางทีก็ ต้องเข้าใจด้วยครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีต้นทุนของมันนะครับ บางคนว่าเราบ่นเราเลือกงานเรางี่เง่าบางที มันไม่คุ้มแล้วคุณจะทำทำไมครับใช่ไหม ก็คือเจ้าของซื้อสิบบาทจะไปขายห้าบาทเจ้าซีเฮ็ดบ่ล่ะมันไม่มีครับ ไอ้หยัง อันนี้วันเกิดบักแดนนะครับ Happy Birthday บักแดนครับกับบักเขตครับบักเขต บักเขตไม่ได้มานะครับ บักเขตอยู่กับย่าครับ ให้อยู่บ้านครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ไปไหนต่อครับรอรออยู่ครับ มันปีนี้หนักจริงๆครับฝืดมากครับงาน งานฝืดมาก เพราะว่า ปวดมันตายเลี่ยงหลายครับ วิ่งไปสิบกว่าโลครับกว่าจะมุดเข้าไปถึงแปลงครับมุดเข้าไปอีกประมาณ สามสี่ โล มุดเข้าไปถึง รถเกี่ยวก็จะจม ไม่ถึงสองไร่เนื้อที่ไม่ถึงสองไร่ จักโค่นจักหินครับ เขาบอกว่า เมล็ดพันธุ์มันเหลือเลยมาหยอดบอกโอ้ แล้วไม่สงสารรถที่มาเกี่ยวบ้างหรอครับ ผมเคยเจอนะครับบางคนบอกว่าถ้าแปลงเล็กขอราคา เท่าที่สัมผัสมานะครับ ผมเคยคุยแล้ว มีแปลงหนึ่งประมาณ สองไร่แต่เราต้องย้ายไปอีกประมาณสามโลเราไปเกี่ยวไม่ไม่ข้างกันแล้วครับสามโล ขอร้องให้เราช่วยผมบอกว่า นั่น <laughs> เคยขอนะครับผมเคยขอบางคนบอกว่าไม่คุ้มไม่ขอค่าน้ำมันครับ ผมขอเพิ่มอีกพันหนึ่ง ผมขอสองพันอ่ะสองไร่เหมาสองพันผมจะไปเกี่ยวให้ สิ่งที่ตอบได้คือว่าแค่นี้เองช่วยไม่ได้เหรอเนี่ย สิ่งที่เราได้รับคำตอบครับ บางคนบอกว่าเฮ้าเรื่องมากงี่เง่าทำแล้วไม่คุ้มเรื่องมากเรื่องงาน อย่าลืมนะครับ ลงทุนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย คู่นี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบเกือบล้านห้านะครับ อันนั้นก็สองล้านสี่ อ่าข้าวโพดอีกห้าแสนสาม ไม่จะตกไปสี่ล้านหมดนะครับ เนี่ยครับสิ่งที่เราลงทุนครับ อืม ไม่คุ้มอย่าทำมาบ่นงี่เง่า <laughs> ลองดูครับ ลองดูครับ บางคนบอกว่าเราบ่นเราอะไรครับ เนี่ยเขาได้งานเยอะ เพราะเขาไม่บ่น เขาไม่เรื่องมาก ทางลำบากก็บ่นว่าไม่ดีไม่ดี เราจะทำคอนเทนต์เราจะนำเสนออะไรครับ แต่ผมก็เคยคุยแล้วครับ <laughs> อ่า คนที่ได้งานเยอะร้อยทั้งร้อยนะครับ เกี่ยวถูก เกี่ยวถูกกว่า บางทีเขาก็เก๋ากว่า บางทีเขาก็ได้งานดีกว่า งานดีคืออะไรครับ เจ้าของไร่เขาจะมาขอเลยครับ เขาจะขอลดไร่ละห้าสิบบาท ก็จะประมาณนี้ครับ ถึงจะได้งาน เปียก นี่ขนาดช่วยกัน สามสี่ คนนะครับ ยังช้าเลยครับ ก็ดีที่มีเรือล้างรถครับ แล้วก็ได้วิวดีครับ ทำเลดีในการล้าง เออ ผมเมียคอยมักย่องได้เห็นกล่องมักย่องได้พุ่น ต้องหันนั่งมาดอยู่พุ่นน่ะเห็นเขาไทยมาด แดนบักแดนมาแม่ผมครับ แม่ผมครับ สบายครับ นั่งจิบเบียร์ครับบักแดน
อะไรนะ จ๋าขอด้วยได้ไหม
แม่ผมครับ แม่ผม เรียน
แม่ผมครับแม่ผม
สบายครับ
อยากอยากได้กางเกงขายาวไปทำงานครับซื้อเกงช้างมาให้ครับ
บักแดนมาสามสุดปันพระเอกครับ เดี๋ยวต้องยิงยาวครับกูแดนเสียมอยู่นี่มาลืม
ก็พ่อเหยียบก็พ่อเป็นคนโยนไป
ลืมเลย เสียมห่าง
มันมันมันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม
ดุมอยู่คุณเด้ กับมือไปหาอะไรนั่นดิ อยู่
มันคุ้ม
โอ้มื่นครับย่างมาง่ายบ่ได้ครับ นี่ได้ภาพกีฬามันๆหลายคนแล้วครับ เดี๋ยวมาติดตามว่าเราจะย้ายไปเกี่ยวที่ไหนต่อครับ ที่แรกว่าจะไป โคราชครับกลับโคราชคืนแต่เขาไม่รับครับ เขาไม่รับ แบบนี้ก็สะดวกสบายครับมีเรือล้างรถ คุณตามาเห็นเมื่อกี้ครับตาอยากได้ครับสั่งให้ตาหน่อยครับบอก แกจะเอาไปไอ้ลำไยครับ ไปหดน้ำลำไย อืม ต้องเคลียร์ลิงให้หมดเลย กันชนก็ยังไม่ได้ใส่ครับ เออเออเออน้ำถึงเรือเด้อ เรียบร้อยเด้อ เรือดับเด้อมัสนาสมเด้อ ลามไว้คือง่วงคือคุ้ยนี่ครับลามเรือไว้ ติดต่อมอเจริญทรัพย์นะครับใครอยากได้เรือล้างรถ เสียเบนซ์นะครับเสียเบนซ์จัดให้ครับ เอ่อ ราคาอาจจะแพงหน่อยครับแต่ว่าเขาเคลมให้นะครับถ้าอะไรเสีย พวกผมสายดึงสตาร์ทมันรูด เขาก็เคลมให้ครับ ตัวไหนมีปัญหาเขาก็เคลมให้ครับ ก็ ตั้งแต่เอาเพชรเจริญมาครับ นะ เดี๋ยวล้างรถก่อนนะครับ